เพื่อระนึกถึงคุณงามความดีและพอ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 ครบรอบวันคล้ายวันเกิด11ปีของท่านนุหักภูมิสวรรค์เมนี้สิพาท่านผู้ชมไปเบิงการเคลื่อนไหวและการปฏิวัติองเพิ่นในระยะที่ผ่านมาเนาะโดยเป็นเพิ่นเป็นผู้เราเองเนาะที่เป็นเงินขึ้นแนวใดนั้นเชิญท่านผู้ชมไปเบิ่งไปทางนันเลยเนาะนถือว่าท่านนุหักภูมิสวรรค์เป็นประธานประเทศ ผู้ที่สามเนาะสังเป็นผู้นำพักรัดและการนำปฏิวัติรุนทํามิทของการปฏิวัติลาวในระยะนั้นเพื่อรนึกถึงคุณงามความดีและการปฏิวัติในระยะที่ผ่านมาของทานในเมื่อน,นี้สิพาทานไปเบิงประวัติและความเป็นมาของเพ่นเนาะ เ,เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวพวกคนมัดประเทศชาติกระหูเนาะพี่นะ้อ,นองเศว้าไทยกระสิบหลายคนตีหูขาพระเจา้านะอันที่คนหูแล้วพวกเฮาก็บวชำเป็นทิ่แปลว่าเราเหลือนะเรี๋ยวขาพระเจานะ้าเบมาตามความจริงนะข้อเหล่าแต่บางอันนะมัดนะขาพระเจ้าเกิดในครอบครัวของเศ้า,า,า,าหน้าในปีพันก่าร้อยสิบสี่นะีนะ่อนะ่า ได้เขาร่วมการต่อสู้กู้าต,ตในปิพัออนธ์กําอรสี่สิบห้าการเคลื่นไหวของขา้าประจานับแต่เวะลานั้นมากจนหอดปัจจุบันได้ติดพันอย่างสนิทเหนีนกับขบวนการต่อสู้ของปะสน่เล้าเผาต่างๆาเพื่อความเป็นเอกลัก ในอิสรภาพของชาต์เพื่อสางสาพัฒนาประเทศชาต์ให้เจริญก้าวหนา้าประวัติส่วนตัวของข้าพเจ้าบออาจจะตัดแยดออกจากประวัติร่วมของการเติบใหญ่ขยายตัวของการปฏิวัติและการขยายตัวของประเทศชาติเพราะว่าข้าพเจ้า ได้อุทิศมัดความหูสติปญัญญาและกำลังว่างชาให้แกภารกิจร่วมทั้งหมดนั่นแหละมันแมนอุดมการและความปรารถนาอันสูงส่งของข้าพเจา้าเมื่อเช่นเรื่องแเรื่องส่วนตัวในขอ้อทั้มระบุมีเอาบัญหารอี่ะนะเนอะคนไทยก็จะคู่ไพ่ก็จะคู่เรื่องนี้คำถามที่สอง เขาไปทางกลางเคินไปประวัติการเขาร่วมการปฏิวัติคือตังได้วาอ,อย่ทึงนั่นและว่าขาพระเจ้าได้เขาร่วมนะการปฏิวัติในปีพศ44สิ่งเหตุผลและสิ่งสุขอยู นี่สองอันอันปุ๊บของข้าพเจ้าสิ่งสุดอยู่ใหญ่ที่สุดเนาะข้าพเจ้าเนาะนี่จิตใจหักษาะย้อนศาสของพววข้าพเจ้าถือจักรพรรดิไพ่เนกเหยยบยำยับนี่เนาะอะะประเทศศาสเนาะมัดนะ,น,ะน,นี้มันปุ๊บของมนาได้ไพ่ข้าพเจ้าเขารวมอันสุดอยู่ใหญ่ที่สุดเนะาะใพ้ข้าพเจ้าเขารวมแบ่งโบนี่เนาะมัดนะ,นะ,นะนะ เมื่อเป็นนั้นนัย้อนความตื่นตัวอักษร์นาะอย่ากดปล่อยประเทศศาสตร์ให้ลด้นออกจากการตกข้องของต่างศาสตร์เหติประเทศศาสตร์มีความเป็นเอกลักษณ์มีฐานะเท่าเทียมกับบรรดาประเทศนิยมในโลกอันนี้มัปุ๊บทิพระดึงข้าพเจ้าเขารวมกระแมนบอลนะเดี๋ยนี่สิ่งชุกหนูที่สองต่อภาษาสด นะย้อนประชาชนย้อนจิตใจหักประชาชนนะอยากให้ประชาชนลุกผลออกจากการกดขี่ขู่ทีของต่างชาติอยากให้ประชาชนมีอิสรภาพและส้างสาธรรมะหากินเพื่อความสุขของครอบครัวและเพื่อความเจริญของประเทศชาติแม่นบอนนี่นะอันนี้ขักกุ๊กของมหาเล็กข้าพระเจ้าจะว้าให้ฟังน,น,นะ จกความนาทานฟังบนนี้สักวันอันนี้เม่นปุ๊กที่ผ้าใหา้พระเจ้าปัจบันตลอดใน3สามสิบปีแห่งการต่อสู้กุศลขาพระเจ้าไดยถือมอบหมายให้ขับผิดชอบนาทีหลายอย่างโดยเริ่มจากเป็นประธานคณะกรรมการเล่าต่อตาผภาตะวันออกในปีพันเก้าร้อยสี่สิบหก ต่อมาได้เป็นรัฐเสนาด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลเล่าต่อตานต่อไม่อะีกจะเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายประเทศล่าในการเจรจากับฝ่ายเวียงใันเป็นผู้แทรนราษฎรในปีพศอ,อยอ8หลังอยากได้เป็นผู้แทรนาทราษฎรบัวท่าไรย มาถึงเดือนที่เดือนที่ 4, สี่ซีเมนเดือนที่หาซีเมนเดือนไหนเดือนเล่าคนเ,เนอะเอาคนญาตเปิดเบิืงเนาะสิเมนเดือนที่หาเนอะสิเมนวันที่สิบสองเนอะย้อนข้าพเจ้าบนห้องจำนวนต่อพวกใารศาสาศตร์อย่างกันมัดจับข้าพเจ้าเนาะอ่าผู้นำมาเดินมีเสด็จเจ้าสุพรรณวงศ์เนอะมีท่านผู้มีวงวิจิตรท่านพุ่นที่มันมัดเนาะจับบรรดาผู้นำของพรรคในราชศาสตร์ เอาไปค้างกแต่มันมาขาพระเจ้าถุกขบมาจับเนี่ยนมาถึงเหลน,นวันที่เศ้าสีเดือนที่สีปีพังกลอยหกสิบนะ,ะขาพระเจ้ามัดทถ้งคณะเด็กโดนออกจากคขกทถ้งทหารทถ้งตำรวจแต่ภาคันโดนมัดหน้าังทานเลงก็เช่นินินสภาพการปิดอยู่ในโลกนะข่าพระเจ้าเด็กโดนคขก เนาะออกไปทันที่มันคงเขตปวดปอยนะ่ยเมื่อหลังจากนั้นนเนาก็ไดีตเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนในของฝ่าเล่าหักาศาสตร์นะนาะเพื่อตั้งรัฐบาลผสม,มในปีพันเก้าร้อยหกสิบไปพันเก้าร้อยหกสิบสองครับนะและเป็นผู้ประจำการของคณะประจำศูนย์กลางพรรคหับพิสูจนเรียงงานจัดตั้งและเรียงงานเศรษฐกิจการเงินและเรียงงานอื่อนๆ ความมตไถนาติคาพระเจ้าภายหลังที่ปติ้ราบการปลดปล่อยและสถาปนาสาธารณประชาธิปไตยปะสว,าว่า้าพระเจ้าได้ถือแต่งตั้งเป็นน้องหน้านยกรัฐมนตรีทั้งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการเงินมากเป็นเวลาหลายปี ในรายนาหลังมาน,นี้ก็ได้เป็นประธานสภาแห่หงชาติและเป็นประธานประเทศจะแมนอยู่ในเวลาใดและจะอยู่ในฐานะตำแนหน่งอะไรเนี่ยอันสำคัญที่สุดสำหรับข้าพเจ้าแมนได้ประกอบส่วนอุทิตนเพื่อประเทศชศาสตร์และเพื่อประชาชนเล่ามัดนะได้ยครับ ความเข้มแข็งความอักความแพงของมัดของปราสัตว์คำถามที่สามนะเกี่ยวกับผลสำเร็จและความภาคภูมิใจที่ท่านตั้งนะขึ้นะนะความใจดีไรทุกุกคนเหตุเบียงนะบัวใจเบีเ้ยกระไดนะยอมเต็มมีจุดประสงค์ และมีเป้าหมายเมื่อเหตุการณ์สำเร็จตามจุดประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ก็มีความภาคภูมิใจแต่ดีใจทานก็กันข่าพระเจ้าคือกันไทยก็คันมัดนะสศว้าหน้านะเหตุหน้านะมัดกระดูนึงมีความหนุ่งความยากจะแมันสศ้าหน้าเล่าจะมันสศ้าหน้าไทยนะคันปีใดมาแต่เขาได้น้ำก็ดีอกดีใจแม่นทั้งหมดเท่านั้น ก็ดีอกดีใจนะัดนะโหความจริงนะแต่สำหรับข้าปเจ้าความสำเร็จที่ข้าปเจ้าภาพพุ่มใจที่สุดนะแม่นการที่ประเทศชาติได้รับการปลดปล่อยเป็นเอกราชนะเละความเป็นเอกภาพ แมนการสถาปนาสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลนาวขึ้นในวันที่สองท่านว่าพิพัฒน์กลอยเจ็ดสิบหาซึ่งประชาชนลนาวได้เป็นเจ้าข,ของประเศาสตร์อย่างแท้จริงอันนี้แมนความภาคภูมิใจแท้ของข้าพเจ้าพอมันจุดไหมแล้วอันศสีบสุกนูให้เหฮดกรบแมนบอนนี้และอันนี้กัแมนถือต่อ ควาดีใจหรือความประทับใจสูงที่สุดสำหรับขาพเจา้านะแม่งการเห็นประชาโนล่าวเผาต่างๆมีความสมคีีหักแพงปองดองกันนะอยู่รวมกันไม่ครอบรัววไญ่นะของศาสตร์ล่าเป็นเอกภาพด้วยจิตใจเสือหมันต่อแนวทางและกตานน้ำของผักกบคืออนาคต ของประเทศชาติสวยเหลือเผื่อแพ่กันในการทัาม,มาอากิน,เ,นเพื่อรุดพลออกจากความทุกข์ยากขาดเคินและมีสีวิตแห่งความเป็นอยู่ดีขึ้นฉะนั้นแมนว่าจะไปทองทินในหรือจะไปหาชนเผ่าใดก็ดีข้าปเจ้ามีความดีใจและมีความประทับใจที่สุด เมื่อหูวประชาชนอยู่บนนั้นมีความสมคีมีการทํามากินได้หับผลและครอบครัวมีพ่ออยู่พ่อกินลูกหลานแต่หำเฮียนและผู้ใดก็มีความเข้มแข็งนะนนี้เป็นบนที่ขาาพระเจ้าภาคภู่มใจที่สุดนะตอบคำถามที่สนีะ่เกี่ยวกับการขยายตัวนะทั้งด้านเศรษฐกิจและผลดีต่อประเทศชาติ Hmm.